สวัสดีครับผมวันนี้
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตกลงใครพูดก่อน
เราพูดทีหลัง
โอเค
อันนั้นจะประเด็นวันนี้เราพูดเรื่องอะไรกันคะ
รองเท้าครับผมวันนี้เรามา
อ๋อรองเท้า มีกี่แบบคะ
จริงๆแล้วฉันต้องพูดว่ารองเท้ามีกี่แบบนะครับผมเอา
โอเค ผมไหมผมไหม
เดี๋ยว รองเท้ามีกี่แบบครับ
มันก็เป็นแบบ
ตอนนี้
สี่ประเภทหลักๆมีอะไรบ้างคะ
นะครับ ก็จะ โอเคก็จะมีอยู่4ประเภทนะครับก็จะมี Mountain Bike นะครับ Road Bike
Road bike โอเค
Gravel
gravel
นะครับผมแล้วก็
ไตรกีฬานะครับ
โอเคแต่วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง
ซีรีส์ของตัว RC กับ RP แตกต่างกันยังไงนะครับเนาะ
อ๋อ โอเค
RP ย่อมาจากอะไรครับพี่
Race Competitive
Red Complex.
อุ๊ยพูดผิดจริงๆมันคือ Road Competition
อ้าว
แล้วก็ RP ย่อมาจาก Road Performance
ใช่ครับ
สองอันนี้ต่างกันยังไงคะ
นะ ตัว RC เน้นแข่งขันนะครับผม
เน้นประเภทแข่งขัน
เน้นประเภทแข่งขัน
ความกระชับของรูปเท้าน้ำหนักดี
อืม ใช่ครับ
stiffness สูง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
RC RP ใช่
RP
RP นะครับผม
เป็น performance
Performance
เน้นแบบสบายๆแต่ขี่ยาวๆ
ใช่ครับก็เปรียบเทียบก็เป็น all round นะครับผม
ประเภท all deck ก็ได้ขี่ all deck ก็ได้
ใช่
all deck คืออะไรคะ
ใช่ อะไรนะอะไรนะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉัน
ครับ
all deck คืออะไรคะ
ออแดกคือระยะปั่นทางไกลๆนะครับผม
อ๋อทางไกลๆโอเคก็คือเน้นความสบายแต่ก็ยังอยากได้ประสิทธิภาพสูงๆอยู่
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับนะครับ
โอเคเพราะฉะนั้นก็จะเหมาะสำหรับกลุ่มที่เพิ่งออกกำลังกาย
ใช
นะคะแต่ว่าก็ต้องการความสบายเป็นอันดับหนึ่ง
่ ใช่ครับ
แล้วก็พ่วงด้วยความที่ยังมีประสิทธิภาพสูงเหมือนกัน
ใช่ครับ
ทีนี้ประสิทธิภาพของรองเท้าเนี่ยก็จะหนีไม่พ้นไอ้ที่คำว่า stiffness
Stiffness นะครับผม
stiffness ของรองเท้าของพื้นรองเท้าเนี่ยก็จะมีอยู่3ประเภทใหญ่ๆเป็น
ใช่ พลาสติกนะครับ คาร์บอน
คาร์บอน composite
composite นะครับผมแล้วก็
แล้วก็เป็น full carbon
ใช
โอ่เค
นะครับผมก
ทีนี้
็
ความ stiffness นี่เริ่มจากเบอร์
ความ stiffness สูงสุดของยี่ห้อ Shimano นะครับก็จะเป็นตัว RC9 ความ stiffness อยู่ที่
RC9
12 นะครับผมแล้วก็ลดลงมาก็จะเป็น RC7
RC7 stiffness ที่ 10 โอเค
ใช่ 10 นะครับผมใช่
งั้นขอคำจำกัดความคำ stiffness นี้ทีว่ามันคืออะไรคะ
ความแข็งของพื้นนะครับผมการให้ตัวนะครับผม
อ๋อความแข็ง
stiffness ยิ่งสูงการให้ตัวยิ่งน้อยลงนะครับผม
ก็คือเวลาเรากดลูกบันไดลงไปเนี่ยคือมันจะไม่ย้วย
ใช่ ใช่ครับนะครับ
อ๋อก็คือยังแข็งเหมือนเดิม
ใช
ถูกป่ะคะ
่ นะครับ
ยังแข็งเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นก็สรุปได้ว่าคำว่า stiffness โดยความหมายหลักๆก็คือว่า ความสามารถในการรักษารูปทรง
ใช่ครับ
คือยังแข็งแรงแข็งแกร่งในขณะที่โดนแรงกระแทกลงไปก็คือยังคงรูปได้อยู่
ใช่ครับ ใช่นะครับผม
อ๋อ มันก็คือถ้าเกิด stiffness สูง ก็ยิ่งรู้สึก ไม่ย้วย
แข็งใช่ครับแข็งขึ้นนะครับผมใช่
อ๋อแข็งขึ้น
พื้นการให้ตัวก็ยิ่งน้อยลงนะครับผมตัวเลขยิ่งสูงนะครับผม
อ๋อ ทีนี้มันก็ต้องดูด้วยว่าวัสดุของที่ทำรองเท้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ว่าเป็นหนังแท้หนังเทียมหนังวัว
ใช่ครับ ใช่นะครับผม
ใช่ไหมคะ ระดับที่แข่งขันเนี่ยก็ควรจะเน้นเลือกเป็นแบบประเภทหนังแท้
ใช่ครับ
เพราะให้ความยืดหยุ่นสูง
ใช
บ่วกความ stiffness ที่สูง
ใช่ครับ
ก็ performance สูงมากขึ้น่
ใช นะครับผม
อ๋อโอเค ก็ชัดเจนโอเคก็จะมีอีกหัวข้อหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน
อ่า ใช่
วิธีการหารองเท้าที่ถูกต้องว่าเป็นยังไง
ใช่ครับ ใช่
ใช่ไหมคะ
อันนี้ผมต้องถามครับจริงๆแล้ว
อ๋อเหรอคะ
คือใช่อันเนี้ยจริงๆแล้วผมต้องถามว่าวิธีการหารองเท้าอ่ะ วัดแบบไหนครับ
อ๋อ
หลักๆแล้ว
จริงๆแล้วเราก็ของ Shimano เองเนี่ยเขาก็มีเป็นเครื่องมือชัดเจนมันจะเป็นตัววัดความยาวของเท้า
อ่า อ่าครับผม
แต่ทีนี้ว่า ความกว้างของเท้าแต่ละคนก็เป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าบางคน
ใช่ครับ
หน้าเท้ากว้างแต่ของ Shimano ส่วนใหญ่ทุกรุ่นก็จะเป็นหน้าเท้ากว้าง
อืม ใช่
นะคะเพียงแต่ว่าวิธีการทดลองในการสวมใส่เนี่ยก็สำคัญไม่น้อยกว่าปัจจัยอื่นเลยอย่างน้อยเวลาสวมใส่ลงไปก็คือนิ้วก้อยต้องไม่เบียดรองเท้านะคะนิ้วโป้งไม่ชน
ใช่ อ่า ใช่ครับ
ด้านหน้าไม่ชน แล้วก็เวลาเราสวมใส่แล้วเวลาทดลองเดินเนี่ยส้นข้างหลังก็จะต้องไม่วืดด้วย
ใช่ครับ
ต้องไม่วืด และอย่างมันก็ไม่จำเป็นที่ beginner จะต้องเลือกของถูกเสมอไป
อ่าใช่
มันก็แบบมันก็จะมี budget ในใจอยู่แล้ว
ใช
บางคนอาจจะเลือกตัวแพงไปเลย
่ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วความสบายในการสวมใส่เป็นอันดับหนึ่งนะคะราคาเป็นเรื่องรองลงมานะคะแล้วก็รูปแบบสีสันนั้นก็
ใช่ครับ ใช่นะครับ เป็น
แล้วแต่ character ของแต่ละคนว่าจะเลือก่สีประเภทไหนนะคะเพราะของ
ใช นะครับ
Shimano รุ่นใหม่ๆเขาก็มีแบบสีน้ำเงินสีแดง
ใช่
เป็น two-tone ขาวดำใช่ไหมคะแล้วก็ของยี่ห้อบอน
ใช่ครับผมนะครับ
ก็มีเป็นแบบแฟนซี
แฟนซี
สีสดใส
ใช่ครับผมนะครับ
สีสดใสทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่กับว่า คนใส่แล้วรู้สึกสบายไหม
ใช่นะครับผม
สบายไหมสวมใส่แล้วถูกใจไหมกระชับเท้าไหมไม่เลื่อนใช่ไหมคะเพราะว่า
ใช่ ใช่นะครับ
มันก็ต้องมีวิธีการติดคลีที่ถูกต้องด้วย
ใช่ครับผมนะครับ
อันนั้นก็จะเป็น step ต่อไปที่เราจะได้พูดกันใน EP ต่อไปนะคะ
ใช่นะครับ
โอเค วันนี้มีอะไรเสริมเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมานำเสนอในเรื่องของ insole นะครับผมตัว insole ใช
อ๋อ insole แผ่นรองเท้าอ๋อโอเค
่ มีข้อดียังไงนะครับผมเนาะแล้วก็ insole ของ Shimano นะครับผมสามารถอบได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมานำเสนอนะครับผมเรื่องนี้ใน EP หน้านะครับผมเดี๋ยวรบกวนติดตามผลงานพวกเราด้วยนะครับผม
ก็แปลว่า ต้องมีเครื่องมือพิเศษ
ใช่ ใช่ครับก็จะมีแบบเครื่องอบนะครับผม
อ๋อ
นะครับ
เครื่องอบในที่นี้คือแบบ
อบขนมปังเลยครับผม จริงๆแล้วครับผมใช้เครื่องอบขนมปังมาได้เลยครับผม
อ๋อ
นะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ติดตามกัน EP หน้าเนาะ
ใช่นะครับผม
โอเค สำหรับวันนี้ก็
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็ก่อนจะจบรายการผมรบกวนกด
โอเค
Subscribe นะครับผมแล้ว
Subscribe
yes ผมพูดผิดใช่ไหมครับ
อีกนิดนึง
โอเคครับผมแล้วก็รบกวนติดตามผลงานดีๆจากทาง Play Bike Shop ด้วยนะครับผม
ได้ค่ะ
ต้องขอบพระคุณครับผม
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ